สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้งานมาประมาณเดือนกว่าๆให้ฟังนะครับ เจ้านี่ฮะ ชวับ ใส่เคสเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับเป็น แรม สิบสอง กิก แล้วก็ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดช่วงท้ายคลิปนะว่าเรื่องของเอ่อทำไมต้องเป็นตัวนี้นะครับมันคุ้มค่าอะไรยังไงบ้างเนี่ยจะสรุปให้ฟังแต่ในช่วงแรกเราจะคุยถึงประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่า ผมอ้างอิงจากความรู้สึกจริงๆจากการใช้งานของตัวเองเป็นหลักไม่ได้ไปเอาความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลอะไรของคนอื่นมาประกอบการทำคลิปรีวิวตรงนี้นะฮะดังนั้นเดือนกว่าๆที่ผ่านมาผมใช้จริงแล้วก็ใช้ค่อนข้างโหดค่อนข้างหนักด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อาจจะเอามาทำงานทำคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยอันนี้น่าจะตรงโจทย์นะครับ โหดขนาดไหนผมชาร์จวันหนึ่งสองรอบครับทุกคนว่าโหดไหม แต่ผมไม่ทำอยู่อย่างเดียวก็คือผมไม่ได้เอามาเล่นเกมฮะแต่มือถือเครื่องนี้เอามาใช้ตัดต่อลงโปรแกรมตัดต่อคลิปวิดีโอถ่ายคลิปบ่อยถ่ายคลิปนานนะครับนี่แหละฮะหลักๆส่วนการใช้งาน ไลน์อันนี้แทบจะไม่ได้ใช้ครับ Facebook ก็ใช้บ้างแต่หลักๆก็คือเอามาทำคอนเทนต์คลิปแล้วก็ตัดต่อนั่นแหละเนาะ อ่ะอาการแรกที่คุณจะต้องทำใจและเจอแน่นอนนะครับในช่วงแรกของการรับเครื่องมาใหม่ๆเนี่ย บางคนอาจจะประมาณสัปดาห์หนึ่งบางคนเป็นเดือนบางคนสองอาทิตย์แต่สำหรับผมเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ก็คือประมาณสิบวันฮะ ประมาณสิบวันอยู่ระหว่างสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ประมาณนั้นนะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแต่สามสิ่งประมาณสามสิ่งสี่สิ่งนะครับที่คุณจะต้องเจอและทำใจไว้ก่อนเลยคือเครื่องร้อนเร็วมากครับ โดยเฉพาะเปิดกล้องเมื่อไหร่และจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย ถ่ายภาพก็ยังอุ่นเลยฮะถ่ายคลิปนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ คืออุ่นขนาดไหนร้อนขนาดไหนถ้าคุณเคยใช้ยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นของ Samsung มาเนี่ย คุณจะตกใจทันทีเมื่อเจอเจ้า เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ฮะมันจะมีอาการ จะใส่เคสหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับก็จะมีอาการเครื่องอุ่นนะฮะตรงนี้ผมทดลองห้านาทีนะครับในการถ่ายคลิปเนี่ย อุ่นจนแบบว่าตกใจเลยอ่านะครับตรงนี้ สอง แบตจะไหลเร็วมาก นะนะครับก็คือชาร์จไว้เต็มๆเนี่ยพอมาเปิดกล้องถ่ายปุ๊บ จากที่เหลืออยู่เก้าสิบสี่อ่ะพอถ่ายไปแป๊บเดียวอ้าวทำไมเหลือแปดสิบกว่าได้ ทั้งที่ รุ่นอื่นที่เคยใช้มาเนี่ยก็เป็น Samsung เหมือนกันนะครับตระกูลโน้ตมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าตกใจขนาดนี้นะ อันนี้ก็แบตจะไหลเร็วย้ำนะครับนี่คือประมาณสิบวันแรกครับ ประเด็นต่อมาก็คือชาร์จเข้าช้า แม้ว่าจะเป็น หัวชาร์จแบบ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์ของ Samsung นะครับก็ซื้อมาที่ศูนย์นั่นแหละ ตอนนั้นผมจิตตกเหมือนกันนะครับพยายามที่จะแบบเฮ้ยมันมีหัวชาร์จอะไรที่ ชาร์จได้เร็วขึ้นกว่านี้ไหมปก็ไปลุ้นหาของ หกสิบห้า วัตต์บ้างของ สี่สิบห้า วัตต์ของแบรนด์เนมชื่อดังบ้างนะครับแต่ก็เข้าใจนะว่าจะเอากี่วัตต์มาก็แล้วแต่มันก็รับได้แค่ ยี่สิบห้า นะฮะ ดังนั้นผมก็เลยอ่ะตัดใจก็เอาของตัวชาร์จซัมซุงนั่นแหละชาร์จเข้าช้าฮะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงสามอาการที่ผมเล่ามาเนี่ย มันจะมีเหตุปัจจัยอยู่ก็คือเขาจะ sensitive กับความร้อนอุณหภูมิรอบๆนะฮะ คือถ้าเกิดว่าใช้งานข้างนอก outdoor ถ้าเป็นกลางแดดนะอันนี้ร้อนแน่ๆครับแต่ถ้าช่วงเย็นๆมีลมพัดมีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่เท่าไหร่หรือถ้าใช้ในบ้านในแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เปิดแอร์ครับไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลม อันนี้แบตก็จะไหลเร็ว ชาร์จช้า เอามาใช้งานเปิดกล้องความร้อนขึ้นเร็ว อันนี้ก็คือถ้าไม่ได้เปิดแอร์นะครับแต่ผมลองนะฮะเอาไปอยู่ในห้องแอร์เนี่ย อันนี้จะดีขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์นะระหว่างอุณหภูมิทั่วๆไปกับในห้องแอร์เนี่ยสรุปก็คือเขาค่อนข้าง sensitive กับอุณหภูมิทั่วไปนะฮะถ้าร้อนก็คือร้อนตามเลยนะดังนั้นวิธีการนะครับวิธีการแก้ของผมก็คือผมแก้แบบนี้ ถ้ากรณีที่มันชาร์จแล้วเข้าช้าเนี่ย ถ้าใช้งานเนี่ยอย่าเพิ่งถ้าใช้งานเสร็จอย่าเพิ่งเอาไปชาร์จทันทีครับ ปิดหน้าจอไว้ก็คือ เปิดพัดลมใส่ก็ได้หรือถ้าอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเอาไปชาร์จในห้องแอร์ อันนี้จะขึ้นเร็วคำว่าเร็วหมายถึงว่าขึ้นแบบปกติไม่ได้ช้า เพราะว่า สามสี่ ครั้งนะครับที่ผมถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บเครื่องมันยังอุ่นๆยังร้อนๆเนี่ยเสียบที่ชาร์จทันทีเพราะว่าแบตเหลือน้อยแล้วเนี่ยเนี่ยขึ้นช้ามากฮะจนน่าตกใจแต่พอครั้งต่อมาผมก็ใจเย็นนะครับถ่ายเสร็จปุ๊บวางไว้เออค่อยๆชาร์จ ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเสียบชาร์จอันนี้ขึ้นปกตินะนะฮะ ปกติขนาดไหนยังไงกันบ้าง ผมเคย test หลายรอบครับ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เต็มเนี่ยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที บางท่านอาจจะเร็วกว่านี้ก็มีนะฮะบางท่านอาจจะช้ากว่านี้ก็ก็มี ก็ทำตามข้อแนะนำที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนชาร์จเนี่ยพยายามอย่าให้เครื่องร้อนอย่าให้แบตร้อน จ่อพัดลมได้จ่อหรือว่าเอาไว้ในห้องแอร์ได้เอาไว้เออนะฮะ แล้วก็ผมทดสอบโดยการไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับหมายถึงว่าช่วงตอนนอนเนี่ย ผมปิดเครื่องอ่าไม่ใช่ปิดเครื่องฮะผมไม่ได้ใช้งานนะฮะเอาวางไว้เฉยเนี่ย เที่ยงคืน แล้วก็มาเปิดใช้งานอีกทีนึง ก็คือประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง อันนี้แบตลดไป สี่เปอร์เซ็นต์ บางท่านอาจจะลดมากกว่านี้หรือว่าลดน้อยกว่านี้แต่สำหรับผมถ้ามันไม่ลดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าโอเคแต่ถ้าเลยสิบเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ผมอาจจะมีโวยวายแน่ๆฮะอาจจะต้อง action อะไรสักอย่างแต่มันหายไปสี่ผมโอเคกับตรงนี้ผมทำยังไงบ้างครับในช่วงนอนเนี่ยในช่วงที่ไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์มือถือย้ำไม่ได้ปิดเครื่องนะครับหนึ่ง ผมเปิดโหมดประหยัดพลังงาน นะฮะเปิดโหมดประหยัดพลังงานไว้ สอง ผมใช้ Dark Mode นะครับก็คือเข้าไปก็ไปตั้งค่าหน้าจอนะฮะไปตั้งค่าหน้าจอนะแล้วก็ ใช้โหมดของมืดอ่ะนะฮะแล้วก็ ใช้ Eye Comfort Shield นะครับแล้วก็ ปรับในเรื่องของความสว่างอัตโนมัติเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ผมทำแล้วก็ปิดอินเทอร์เน็ต ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไว้ แล้วก็วางไว้ นะนะฮะอันนี้ผมทำแบบนี้ มันก็ลดประมาณสี่แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่ปิดอินเทอร์เน็ตครับ ผมไม่ปิดอินเทอร์เน็ตมันลดลงประมาณประมาณหก ประมาณอยู่ระหว่างห้าหรือว่าหกอันนี้ก็คือประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้งานใดๆแต่ไอการปิดเครื่องทั้งคืนเนี่ยผมไม่ได้ลอง นะฮะผมไม่ได้ลองแต่ผมจะจะ reset เครื่องอยู่บ่อยๆก็คือตอนเช้าตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยผมจะใช้วิธี เอ่อเปิดปิดเครื่องนะครับ reset อ่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำดังนั้นทุกคนพอใจไหมฮะกับการไม่ได้ใช้งานเนี่ย แล้วก็มันหายไปประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่นะแล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรมากมาย คำว่าไม่ได้ใช้งานก็คือเอามาโทรเอามาเช็คเฟซเช็คไลน์บ้างเนี่ย อันนี้ชาร์จครั้งหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วันหนึ่งอยู่ แบตเหลือนะฮะ แบตเหลือชิวๆเลยนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าเอามาเล่น Facebook บ้างเช็คไลน์บ้างโทรศัพท์บ้างดู YouTube นิดๆหน่อยๆบ้างเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะครับแบตลูกนี้อ่ะข้อมูลแบตก็คือ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน นะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะโตนะค่อนข้างที่จะใหญ่ครับเมื่อเทียบกับโทรศัพท์มือถือหลายๆรุ่นหรือว่าจะเป็นเรือธงหลายๆรุ่นเนี่ย นะครับ ห้าพัน ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่มันอาจจะต้องใช้เวลาชาร์จเนี่ย นานระดับหนึ่งเหมือนกันนานไหมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับมันจะบวกลบไม่เกินนี้เนี่ยในการที่จะ ชาร์จให้เต็มแต่ผมเข้าใจว่าเรือธง บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยชาร์จเร็วกว่านี้มากครับ อันนั้นก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีของของใครของมันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาการที่บางคนบางท่านกังวลนะครับว่า ถ่ายคลิปไปนานๆเนี่ยแล้วมันจะชอบตัดเอง บางท่านไม่มีมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักกับ Samsung นะครับหลายๆรุ่น เครื่องนี้ผม ไม่หลุดนะฮะไม่หลุด ถ่ายได้นะครับไม่หลุดแต่เครื่องมันจะร้อนผมถ่ายนานขนาดไหนครับผมทดสอบดูอยู่บางคลิปยี่สิบนาทีบางคลิปยี่สิบห้านาทีก็ไม่หลุดครับ ไม่หลุดแน่นอนอันนี้ยืนยันจากเครื่องนี้นะเครื่องอื่นไม่แน่นะครับแต่คุณจะเจอคือเครื่องร้อนจนน่าตกใจเท่านั้นเองแล้วก็แบตลด ทีนี้ไอ้เจ้าอาการ ที่บอกผมบอกว่าไอ้เครื่องนี้มันหายไปนะครับสิบวันแรกเนี่ย มันหายไปเพราะว่าอะไร หนึ่งละ เรื่องของระบบ เอ ไอ เทคโนโลยีต่างๆนี่เขาจะเรียนรู้วิธีการใช้งานพฤติกรรมการใช้งานของเรานะฮะว่ามันเป็นยังไงเอาง่ายๆว่ามันยังระบบมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนั่นเอง นะฮะ อย่างที่บอกไปครับบางคนสัปดาห์เดียวก็โอเคแล้วนะฮะบางคนเป็นเดือนก็ยัง อาการยังไม่หายสักทีเนี่ยแต่ผมสิบวันยังดีหน่อยนะครับไม่ช้าไม่เร็วดังนั้นอดทนรอเหมือนผมนะฮะประมาณสิบวันแล้วก็คุณจะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ ผมผมเนี่ยอัปเดตผ่านการอัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วมันมันโอเคขึ้นเยอะ โอเคขึ้นเยอะแบบไหนฮะ อาการแบตไม่ไหลอันนี้ชัดเจนนะเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าแบตไม่ไหลครับ แล้วก็การชาร์จแต่การชาร์จเนี่ยผมเข้าใจว่า ผมทดสอบนะฮะหลังจากผ่านไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยถ้าผมชาร์จในตอนที่มันร้อนๆเนี่ยมันก็ยังชาร์จเข้าช้าอยู่เหมือนเดิมฮะ บางทีชาร์จแล้วก็แบบว่าใช้งานไปด้วยอันนี้อันนี้ก็เข้าช้าครับ ดังนั้นผมก็เลยใช้วิธี save ทุกสิ่งอย่างเลยนะฮะก็คือพยายามชาร์จให้เต็มแล้วถ้าจะทำงานก็คือทำงานตอนที่แบตมันยังเหลือๆอยู่นั่นแหละ บางท่านอาจจะแบบว่า กว่าจะนึกไอเดียได้กว่าจะสะดวกในการถ่ายคลิปเนี่ยแบตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นมันก็ ผมก็จะไม่ไม่พยายามให้เป็นไปแบบนั้นแต่ตอนแรกผมยอมรับว่าผมเป็นอยู่นะฮะแต่พอหลังจากทดในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยผมทดทดสอบทดลองหลาย moment มากครับจนมาตกผลึกที่ตรงนี้นะครับว่าโอเคเราจะต้องมีระเบียบวินัยกับการใช้งานมันหน่อยนะไหนๆก็เอามันมาใช้ทำการทำงานสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเนี่ยก็คงจะต้องดูแลมัน ให้มันเต็มที่หน่อยไม่ใช่ว่าใช้แบบมั่วซั่วเหมือนที่ผ่านมาเมื่อก่อนผมยอมรับว่าผมใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ได้มีแผนไม่ได้มีอะไรนะครับนึกอยากจะใช้อยากจะอะไรก็แบบจัดเต็มทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ ข้อแนะนำของผมนะครับว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้แน่นอนนะฮะว่า ถ้าคุณจะใช้งานคุณก็พยายามชาร์จแบตให้เต็ม แล้วก็พยายามอย่าใช้งานไปเปิดไปชาร์จไปนะฮะ หรือจะเป็นคนที่เล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ผิดนะฮะไม่เป็นไรหรอกชาร์จไปทำได้นะครับแต่สำหรับผมผมไม่ทำนะครับผมก็จะใช้งานก็เฉพาะตอนที่ เรียกว่าชาร์จแบตให้มันเต็มๆแล้วเท่านั้นเองแล้วผมก็จะชาร์จแบตบ่อยเพราะว่าผมมีเหตุผลนะฮะ คือผมจะปล่อยให้เครื่องเนี่ย ให้แบตมันเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จะชาร์จครับ ผมไม่ได้ปล่อยให้มันจนจะหมดนะฮะ อย่างน้อยมันต้องเป็นเลขสองหลักอ่ะ เออจะเป็นหลักไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับประมาณสามสิบหรือสี่สิบเนี่ยผมก็จะชาร์จแล้วแล้วผมจะไม่ชาร์จเต็ม ผมจะชาร์จแค่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะครับประมาณนี้เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะถอดออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบตมันจะรับความร้อนรับประจุไฟฟ้าเกินไปนะฮะก็นั่นเป็นอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตรงนี้จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะฮะ อ่ะนี่ก็คือเป็นรีวิวนะครับที่เจอในส่วนของระบบการโทรการอะไรต่างๆ ไอ้มันจะมีเสียงแบบว่าตึ้งขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่านี่คือระบบที่ ผมไม่แน่ใจว่าเครือข่ายอื่นเป็นไหมนี่ก็คือ เอ ไอ เอส ครับ เอ ไอ เอส แต่มันมีข้อความส่งมานะครับว่ามันจะเป็นระบบของการสื่อสารของประเทศเราเองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชื่อว่าองค์กรอะไรนะครับเขาส่งก็มันมีเรื่องราวบอกไว้อยู่นะฮะว่ามันจะมีตรงนี้ถ้าใครไม่ต้องการให้มีก็ได้ จะยกเลิกก็ได้ อ่านะครับไอ้โทรไปปุ๊บแล้วก่อนที่ปลายสายเขาจะกดรับสายเนี่ยมันจะมีจึ้งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับระบบอะไรนะครับนะแล้วก็เรื่องของสัญญาณ ห้าจี อ่าเป็นยังไงครับเครื่องนี้สัญญาณ ห้าจี นะ อ่า มันอยู่ที่พื้นที่นะครับอันนี้ผมไปลองดูหลายๆพื้นที่ในชลบุรีเนี่ย บางที่ก็เหมือนจะเร็วฮะ บางที่ก็เหมือนจะช้า อย่างชลบุรีมันมีแหล่งที่มันเป็นภูเขาหลายจุดใช่ไหมบางทีผมไปอยู่ในช่วงระหว่างภูเขานะฮะ อันนี้มันเหมือนมันจะอับๆอยู่ฮะแต่ถ้าออกมาที่โล่งๆหน่อยอันนี้เข้าใจว่าไอ้ระบบ ห้าจี เนี่ยมันยังไม่มาตรฐานเท่าไหร่ในบ้านเราฮะบางที่ช้าบางที่เร็วดังนั้นผมไม่ซีเรียสนะครับตรงนี้ แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนนะครับบางคนบอกเฟซไม่เตือนไลน์ไม่เตือน อันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราไปตั้งค่านะฮะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับคือผมไม่ได้ว่าอวยว่าโทรศัพท์มันมันก็แจ้งอยู่แล้วไม่ใช่นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยอันไหนที่ผมไม่ให้แจ้งผมก็จะไปตั้งค่าไว้ อย่างพวก Lazada พวก Shopee พวกอะไรอันนี้ผมผมไม่ได้ตั้งค่าให้มันแจ้งเตือนอยากทราบอะไรผมกดเข้าไปดูเองแต่ในส่วนของ ไลน์ เข้าใจบางท่านอาจจะ อาจจะหลงหรือเปล่าฮะหลงไม่ได้ตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้นะฮะดังนั้นก็ไปเช็คดูของใครของมันนะครับ อ่ะทีนี้ เล่ามาทั้งหมดนี่คือประสบการณ์จริงนะฮะว่าเป็นยังไงการตอบสนองอะไรต่างๆอ่ะมาดูเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาและทำไมผมจะต้องตัดสินใจซื้อ เจ้าเรือธงของค่าย Samsung ไอ้ตัวนี้มานะครับ เอ่ออย่างแรกเลยนะฮะที่ผมชื่นชอบก็คือแบต แบต ห้าพัน เนี่ยด้วยความที่ผมต้องเอามาใช้งานเยอะ ดังนั้นบางตัวมันมีแบตประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันสองร้อย สี่พัน ผมก็เลยมองเรื่องของแบตควรจะเยอะๆไว้โอเคเจ้าตัวนี้ผ่านเรื่องแบต นะฮะ สองก็คือเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะถ่ายกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังไปพร้อมกันได้ อย่างเช่นผมอาจจะไปถ่ายภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอย่างเงี้ยผมอาจจะหน้าจอเล็กผมอาจจะพูดนะครับ แล้วหน้าจอใหญ่ผมก็อาจจะหันหาพระอาทิตย์สวัสดีทุกคนดูสิพระอาทิตย์สวยงามมากเลยนะฮะ โอ้แบบเนี้ยหรือผมไปทะเลโอ้โหคลื่นสวยมากหาดสวยงามมากเนี่ยมันก็จะเห็นหน้าจอผม หน้าผมโผล่ออกมาจริงๆแล้วแต่เราจะตั้งนะฮะจะตั้งเป็น กล้องหน้าจอเล็กหรือว่าแบ่งครึ่งหรือว่าจอใหญ่นะฮะมันจะมีสามโหมดให้ปรับผมไม่แน่ใจนะฮะว่ารุ่นอื่นทำได้ไหมก็คงน่าจะทำได้แต่อาจจะทำผ่านแอปหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็นในตรงนี้ผมก็โอเค มันน่าจะจำเป็นอยู่นะสักวันหนึ่งคงจะได้ถ่ายคอนเทนต์วิดีโอประมาณนี้สองจอไปพร้อมกันไม่ต้องเสียเวลามาซิงค์มาเอาคลิปมาแปะมาอะไรทีหลังนะครับผมก็เลยตัดสินใจตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ ถ่ายวิดีโอ แปด เค หมายถึงกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ อ่ากล้องหน้าอย่างเดียวแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้เปิดกันสั่นฮะเออไม่ได้เปิดกันสั่นอันนี้ถ่ายได้ แปด เค บางท่านโอ้โหจะถ่ายเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มีไว้ก็ดีนะครับบางทีถ่ายช็อตสั้นๆเนี่ยมันก็ได้ภาพที่ชัดทุกมิติดีเหมือนกันผมก็ประทับใจนะครับตรงนี้มันถ่ายได้ แปด เค ผมก็เลย อ่ะโอเคจัดตัวนี้ไปแล้วก็ อ่าเป็นกล้องกล้องหลังนะฮะถ่ายได้ แปด เค นะครับกล้องหน้า กล้องหน้าอันนี้ก็ถ่ายระบบน่าจะเป็น มากกว่า Full เอช ดี นะครับเป็น Ultra หรือเปล่าผมผมเรียกผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ถ่ายได้หกสิบ นะหกสิบฟิปนะครับก็ค่อนข้างที่จะละเอียดซึ่งบางเรือธงบางเจ้าเนี่ย Oppo แล้วกันผมขออนุญาตพาดพิงไปตอนแรกเนี่ยผมเล็งเรือธงของ Oppo ไว้นะครับครับอืมแต่เล็งไว้ทีนี้ รู้สึกว่าเหมือนมันจะมากล้องหน้ามันนะครับมันจะถ่ายได้ไม่ละเอียดเท่ากับตัวนี้ผมก็เลยมาลองตัวนี้แทนอ่านะครับแล้วก็เรื่องของระบบกันสั่นที่ผมทดลองใช้ บางท่านนะครับลองเขย่าแล้วมันมีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเนี่ยบาง ท่านตกใจมันเสียหรือเปล่าไม่ใช่ฮะแต่อย่าไปเขย่านะครับอย่าไปเขย่าเลยขอเตือนไว้ก็คือการสั่นมันก็ต้องมันก็ต้องมีเสียงเป็นธรรมดาครับบางท่านตกใจไงนึกว่าอะไรข้างในหลุดหรือเปล่านะเรื่องการสั่นในการในการถ่ายเนี่ยอันนี้มันถ่ายได้แค่ประมาณสามสิบฟิปนะครับ ถ้าคุณปรับเป็นหกสิบไม่ได้นะฮะหรือคุณจะปรับเป็น แปด เค ไม่ได้นะครับมันจะปรับออโต้นะฮะแต่การสั่นรู้สึกว่าจะได้แค่ ข้างหลังครับ ข้างหน้ายังไม่ได้นะฮะ ส่วนการถ่ายภาพถ่ายอะไรเนี่ยเมื่อเทียบคุณภาพกล้องกับเรือธงตัวอื่นเนี่ยก็คงจะไปเทียบกับ กับ iPhone นะครับ iPhone เนี่ยโอเค ผมว่ามันจะเหนือกว่าอยู่หน่อยนึงเหมือนกัน นะฮะเรื่องของของกล้องนะครับแต่ iPhone เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ผม มันตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะเอามาใช้งานทั่วๆไปชีวิตประจำวันไม่ได้เอามาทำงานคำว่าทำงานก็คือตัดต่อลงคลิปลงโซเชียลทำเป็นงานจริงๆอ่ะนะฮะ อันนี้ iPhone สำหรับผมคนอื่นไม่รู้นะสำหรับผมผมไปทดสอบทดลองแล้วมันยุ่งยากเหลือเกินครับวุ่นวายนะมันมัน มันไม่โดนใจอ่ะนะฮะเพราะว่าการทำงานในโลกโซเชียลทุกวันนี้ความเร็วก็จะต้องมาด้วยนะครับถ้าอะไรที่มันช้าเกินไปอะไรที่มันดูมีขั้นตอนหลายอย่างเนี่ย อันนี้คือ iPhone เต็มๆเลยนะฮะผมก็เลยตัดใจว่าโอเคละแม้จะชื่นชอบกล้องของ iPhone นะครับแต่เอาความสะดวกสบายเอาความคล่องตัวในงาน Samsung หรือว่า Android เนี่ยน่าจะจบนะฮะทุกคนโอเคนะครับใครที่ตัดสินใจอยากจะซื้อนะครับหรือใครที่ลังเลหรือว่าใช้แล้วมีปัญหาอะไรตรงไหนยังไงบ้างเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับเพราะว่า ผมใช้งานจริงนะฮะอาจจะไม่เหมือนช่องใหญ่ๆเขา ช่องใหญ่ๆเขาผมไม่แน่ใจว่ารับเครื่องมารีวิวนะครับแล้วก็ใช้งานแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ส่งคืนศูนย์ไปแต่สำหรับผมเนี่ยเดือนกว่าๆใช้มาแล้วใช้โหดใช้หนักแล้ว ไม่ได้ว่านี่คือเกิน limit หรือยังผมว่าผมน่าจะใช้หนักกว่านี้อีกอยู่นะฮะคือผมยังไม่ได้เอาไปใช้โหดก็คือเอาไปใช้กลางแดดเยอะเกินไป คือเอาใช้แค่ทดลองครับแต่หลักๆผมจะใช้งานในบ้านนะฮะ แต่ออกกลางแดดแล้วถ่ายเนี่ยแต่ยอมรับว่าเคยเอาไปลองอยู่แต่แค่ทดสอบทดลองนะครับแต่ถ้าจะเอาไปถ่าย outdoor ทุกวันทุกวันเนี่ยอันนี้ยังนะฮะ นี่แหละผมถึงได้บอกว่า อันเนี้ยมันจะต้องอยู่กับผมแบบสมบุกสมบันไปอีกยาวนานเลยทีเดียวนะฮะอาจจะต้องเอาไปลุยข้างนอกกันนะครับเดี๋ยวให้หมดฝนหมดอะไรก่อนเนี่ยผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนโอเคนะครับยังขาดอะไรหรือเปล่าอาจจะลืมเล่าบางสิ่งบางอย่างไปก็ใครอยากสอบถามก็อย่างที่บอกไปนะครับในคอมเมนต์นะครับดีไม่ดียังไงเนี่ยฮะนี่ก็คือเป็นรสนิยมส่วนตัวเป็นโจทย์ส่วนตัวนะครับเป็นงานส่วนตัวที่ผมเอามาใช้มันอาจจะไปตรงกับบางท่านบางท่านอาจจะมีไลฟ์สไตล์การใช้งานโทรศัพท์มือถือเหมือนกับผมบางท่านไม่เหมือนดังนั้นข้อมูลมันก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะฮะโอเคครับลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ